คุณผู้ชมคะ MEA หรือการไฟฟ้านครหลวง Kick off รื้อสายสื่อสารบนถนนเส้นงามวงวานค่ะ
เมื่อเร็วๆนี้ นายราเชน อันเวช ผู้ช่วยผู้ว่าการ MEA หรือการไฟฟ้านครหลวง ร่วมกับภาคีเครือข่ายได้ดำเนินการรื้อสายสื่อสารบนถนนงามวงศ์วาน หนึ่งในเส้นทางหลักที่มีการสัญจรอย่างคับคั่ง และมีโครงข่ายสื่อสารจำนวนมากพาดผ่าน เพื่อความปลอดภัยแก่ประชาชน และสร้างทัศนียภาพเมืองที่สวยงาม พร้อมเดินหน้าสู่การพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานและการสื่อสารที่มั่นคงตามนโยบายของรัฐบาล
วันนี้ เป็นวันดีที่เราจะมา kick off เส้นทางถนนงามวงวานตั้งแต่แยกแครายถึงแยกพงเพชรคาดว่าจะเสร็จภายในสองเดือนนี้ครับ
ในปีนี้ MEA และหน่วยงานภาคีมีแผนนำสายสื่อสารลงใต้ดินระยะทางรวมกว่า หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ดจุดสองสี่ กิโลเมตร และจัดระเบียบสายสื่อสารบนเสาไฟฟ้าจำนวน หกร้อยเก้าสิบเจ็ด เส้นทาง รวมระยะทาง หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสามจุดศูนย์สี่ กิโลเมตร โดยติดตั้งสายสื่อสารใหม่ที่มีคุณสมบัติไม่ลามไฟบนคอนสายสื่อสาร MEA ยังมีโครงการสายไฟฟ้าใต้ดินที่กำหนดเป้าหมาย สามร้อยสิบสามจุดห้า กิโลเมตร ให้แล้วเสร็จภายในปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบสอง สามารถติดต่อศูนย์บริการข้อมูลผู้ใช้ไฟฟ้า MEA Call Center ออนไลน์ หนึ่งหนึ่งสามศูนย์ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ